ผมมากับจีซังกับแมดด็อกซึ่งยังไม่มานะครับ
เสียงประวานเลย
สื่อถูกแล้วไงถูกแล้วไงสามคนนี้สามคนนี้ไม่รวมคนนั้น
อะไรนะสำหรับเลิก
สำหรับเยอะเยอะ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ VLOG ผมมากับจีซังกับแมดด็อกซึ่งยังไม่มานะครับ วันนี้ผมจะมี Live Session ครั้งแรกกับพี่ ProoThunwa นะครับ เย้ตบมือทุกคน
โปรดจงเชื่อใจ ว่าความรักของฉันไม่ว่าจะนานเท่าไร ก็จะมีแค่เธอคนเดียวข้างในหัวใจ
เพลงนี้นะครับผมมีชื่อว่าต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์นะครับผมของพี่ภูเราจะมาร้องเพลงนี้กับพี่ภูกันมีการแบบแบ่งท่อนกันเรียบร้อยแล้ว ใส่ความเป็นตัวเองของ DICE ไป 3 คนแล้วก็บวกกับพี่ภูด้วย น่าจะสนุกครับผมเพราะว่าเป็น Live Session ครั้งแรกของพวกเรา DICE เลยครับพี่ภูผมคุยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
สวัสดีครับพี่ภู
ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีครับทุกคน
นี่เป็น Live Session ครั้งแรกของผมเลยนะพี่
จริงเหรอครับ
จริงพี่
วันนี้ก็
อันนี้ผมต้องเรียกพี่ใช่ไหม
อายุเท่าไหร่ครับ
ผม19ครับ
อ๋อโอเคครับ ผมโอ๊ยเราเป็นพี่คนตั้งแต่เมื่อไหร่ดิอ่ะปี21ครับ
อ๋อครับผมเป็นพี่3คนเลย
ฝากด้วย โอ้ นี่ก็เป็นการถ่าย
เดี๋ยว
live session ครั้งแรกของพี่เหมือนกัน
ฮะจริงเหรอพี่
รอเล่น
ไม่ใช่
คนเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นที่แบ่งท่อนมาคือแบบว่าพี่ภูแบ่งเองเหรอครับ
อ๋อ พี่โดมเป็นคนแบ่งทางให้
แล้วเราเห็นพี่ภูบอกว่าพี่ภูเป็นคนแบบทำ backing track เองเลยเหรอพี่
อ๋อใช่ครับพี่เพลงคือเพลงนี้พี่แต่งแล้วพี่ก็ทำดนตรีเองหมดเลย
อ๋อพี่ ตอนแรกผมฟังเพลงนี้ผมชอบมากเลยพี่เพราะว่าตอนแรกพี่ส่งมาผมก็แบบยังไม่ได้รู้จัก
อ๋อยังไม่ได้ฟังใช่ไหมครับ
แต่ว่าตอนฟังแล้วก็แบบเพลงน่ารักดีแล้วก็เนื้อเพลงก็ผมชอบเนื้อเพลงครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ ตอนนี้พวกเราก็ถึงกันแล้ว เราจะมา live session กับพี่ Proo Thunwa เพลง Silent Moon ชื่อเพลงภาษาไทยชื่ออะไรนะ ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์นะครับ อันนี้เป็นเพลงที่มีคำสวยเยอะมากเลยอะแบบนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเพลงที่เพราะและสวยมากเลย แล้วก็ดีใจมากที่ได้มา live session กับพี่เขา ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าบรรยากาศวันนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง สนุกแค่ไหน อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มา live session กับคนอื่น ก็ รอดูแล้วกันนะครับ ครับ
กำลังจะไปทำอะไรซัง
ผมจะไปอัดเสียงครับ <coughs> แต่ด้านเป็นคนอัดคนแรก เมื่อกี้มีคนที่ warm รัวๆทีๆในห้องเสียงประวานเลย เสียงประวานเลย แต่คนนั้นไม่ได้มาเป็นคนแรกเลย กลายเป็นสั่งเลย ที่นั่งแซวมาตั้งนาน
สักท่อนอะ
นี่ไงแปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องรอติดตาม
โอเค
และให้แสงดาวแสงพรางพราวคืนนี้ที่มีมากมายร้อยพัน เป็นพยานว่าฉันจะรักเธอชั่วนิรันดร์ ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์แต่ฉันสัญญา ว่าจะรักเธอคนเดียว อยากรู้ว่า process การแบบคิด
แต่งเหรอ
ใช่ครับ
พี่เหมือนพี่คิดว่าแบบพี่อยากเอาอะไรก็ได้ให้แบบเชื่อมความรักกับ แสงจันทร์ดวงดาวอะไรเงี้ยเทียบว่าแบบว่าเออถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนไปใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่จะไม่เปลี่ยนไปก็คือความรักของเรา
อ๋อ
ประมาณนั้นแล้วก็เหมือนแบบก็ไล่มาเรื่อยๆถึงแม้ว่าโลกจะเปลี่ยนหรือว่าโลกนี้จะไม่มีแสงจันทร์หรืออะไรบางอย่าง
อ๋อเออแบบมี main idea ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่รู้ไหมเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบผมต้องไป
แต่ง
search เยอะมากมีหลายคำมากที่ผมไม่รู้จัก
จริงเหรอไม่คุ้นคำใช่ไหม
ใช่แบบ แสนพรั่งพราวอะ
แสนพรางพราว
แสนพรั่งพราว เพราะว่าผมต้องไป search หมดเลยอะ เพลงเพราะมากผมชอบคำมากเลยแบบคำมันสวยมาก
ครับพี่ก็เพิ่งเคยแต่งแบบนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
จริงเหรอ
แบบแต่งอะไรที่มันไทยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่ว่าผมเห็นพี่แบบปกติก็ทำอยู่แล้วป่ะครับเป็นว่า
ใช่ใช่
แบบอัดแบบ mix record นู่นนี่นั่น
ใช่ใช่
มันเคยเห็นบ่อยอยู่ เก่งเวอร์ตอนแรกผมคิดว่าผมอยากแบบเรียนอันนี้เหมือนกันให้เป็นหน้าที่คนอื่น อัดให้ เรามีโปรดิวเซอร์ไง
เอออ่ะ
แล้วก็อยากทำเองนะวันหนึ่ง
อ่าพี่ช่วยสอน
เอ้ยมาละ ผมมีเรียกว่าอะไรมี mentor
เก็บเป็นหลักฐานไว้แล้วนะคะ
เก็บเวลาผ่านไปแล้ว ก็อยากทำเองนะวันหนึ่ง
อ่าพี่ช่วยสอน
เอ้ย
อ่าพี่ช่วยสอน
เอ้ยถ้าวันไหนพี่ห้ามกลับคำพูดนะผมจะเอาคลิปนี้มาเปิดให้ดู
เป็นหลักฐานแล้ว
เป็นหลักฐาน
นี่ไม่ได้ละ
มันไปแก้ลายหลังมาเมื่อกี้เพราะว่าเสียงเพิ่งตื่นตอนร้องตอนท้าย
มา
ครับ
อะไร section ของ
ของพี่ พราทันวูครับ
เฮ้ยเฮ้ย
แฟนคลับนั่นเนี่ยแฟนคลับนั่นเนี่ย
แล้ว อ่าอ่าอ่า
ไอดอลนั่นเนี่ยไอดอลนั่นเนี่ย
ไปอัดมาเมื่อกี้ได้ลองท่อนไหน ซ้อมร้องมาหรือยัง เรา
นี่ ให้ดูว่าตรงไหนคือจีซัง โอ้ย
อินเสิร์ตขึ้น
insert ขึ้นปั้ง ไปลองเมื่อกี้แล้วก็มีพี่ภูไปนั่งฟังด้วย ตอนแรกเกร็งมากแล้วสักพักหนึ่ง ก็ยังเกร็งอยู่ดี <laughs> ไอดอลมาดูไปมันเขินเมื่อกี้ไป อัดแก้ๆอัดแก้ๆมาบอกว่าเสียงไม่ตื่นไม่ได้ warm เท่าโอโบโอโบ warm ดังมากเมื่อเช้า เสียงประวานเลยไม่รู้พี่ภูได้ยินไหมพี่ภูอยู่ข้างนอก
นี่
นั่นไง
ทุกคนมอง
รออุตส่าห์ปิดประตูเลย แล้วตอนที่เปิด
อยากจะมุดดินมากตอนนั้น
อันนี้ฟังคนแรกเลยปะที่ไปอาเซียน
ลัคกี้ โห
และในแสงดาวแสงพรางพราวคืนนี้ที่มีมากมายร้อยพัน เป็นพยานว่าฉันจะรักเธอชั่วนิ
อ้าว
รันดร์
ไม่แย่งไลน์ผมทำไม หล่อเหรอ หล่อไหมพี่เขต
หล่อเราต้องโปรยเสน่ห์เยอะๆ inner เยอะๆคลายหน้าเยอะ
มีลูกดิสโก้เข้าบนหัวผมด้วยนะฮะ
ต่อให้โลกนี้ไม่มีแสงจันทร์แต่มีแสงจันทร์ทุกวัน
ถ่ายคนแรกเลยนะครับ
เธอเอาไว้ไม่ให้ไปไหน โปรดจงเชื่อใจ ว่าความรักของฉันไม่ว่าจะนานเท่าไร ก็จะมีแค่เธอคนเดียวข้างในหัวใจ ต่อให้โลกจะเวียนหมุนไปแต่ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลงและแสงดาวแสงพราวพราวคืนนี้ที่มีมากมายร้อยพัน
เออ feel นี้แหละ feel นี้แหละ เออ ถูก หล่อมาก
และฉันจะรักษาเธอเอาไว้ไม่ให้ไปไหน ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์แต่ฉันสัญญาว่าจะรักเธอคนเดียว
เป็นพยาน
แต่ฉันไม่กลัว
พยายามสื่อสารกับกล้องตาหวานๆเพลงรักซบ
ที่มากมายร้อยพัน เป็นพยานว่าฉันจะรักเธอชั่วนิ
พอจังหวะมันดนตรีมันน้อยอ่ะเราอาจจะต้อง expression ที่เบาลงตามดนตรีนิดนึง เน้นอมยิ้มนิดๆแล้วก็
นิรันดร์ ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์แต่ฉันสัญญา ว่าจะรักเธอคนเดียว แค่เธอคนเดียวข้างในหัวใจ ต่อให้โลกจะเวียนหมุนไปแต่ฉันจะไม่เปลี่ยนแปลง
เมื่อกี้เห็นพี่ภูบอกว่า เดี๋ยวตอนเข้าซีนรวมกันเดี๋ยวเราเล่นแปะแข่งกัน รู้จักไหมเนี่ย
รู้จักสิครับทำไมจะไม่รู้จัก ทำไมเด็กๆทุกคนจะไม่เคยเล่น แน่นอนว่าทุกคนต้องเคยเล่นอยู่แล้ว
ตอนเด็กเล่นอะไรบ้าง ผม เนี่ยไอ้บอลซ่อนผ้าอะไรเนี่ย ชอบเล่นอันไหนที่สุด พี่ชอบเล่นแปะแข็งสุด แปะแข็งคือแบบว่าเหมือน
แปะไงวิ่งไล่จับแต่แปะแล้วไปแข่ง
ถ้าเกิดว่า พี่เป็นตัวร้าย
อ๋อ
พี่เป็นตัวร้ายถ้าพี่แปะ
ห้ามขยับ
จะแข็งแต่ถ้าคนอื่นที่หนีสามารถมาแปะจะก็จะวิ่งต่อได้ถ้าพี่แปะให้ครบให้อยู่นิ่ง
เคยเล่นไหมเคยเล่นเคยเล่น
พี่ก็
freeze tag
Freeze tag freeze tag
ต้องอินเตอร์
แล้วโอโบรู้จักไหมเนี่ยแปะแข็งอ่ะ
รู้จัก freeze tag เหมือนกัน แล้วแบบตอนแบบ free time อย่างเงี้ยเราเล่น freeze tag
free time
เออใช่
ตอนแบบ
ช่วงเบรกอย่างเงี้ยเนาะช่วงเบรก
แล้วบอกว่ามันจะมีแบบสนามเด็กเล่นอ่ะก็ไปเล่น freeze tag ที่สนาม
เออเบรกช่วง run เขา run กันเนาะ
เราไปอยู่ข้างบนแบบที่ปีนอะไรเงี้ยแล้วเราโดน tag อ่ะเราก็ต้องอยู่กัน
แล้วเราก็ down ลงมา
ไม่ใช่เราก็ต้องอยู่กันดิจนกว่าคนอื่นจะมาช่วย
แล้วถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสไลเดอร์ แล้วมีคนมา freeze เรา
เราก็ต้อง
เราก็ต้อง
ผมก็แข็งแต่ผมก็ลงไปด้วย
อ๋อไปอยู่ตรงปลายใช่ไปอยู่ตรงปลายเท่า
ลื่นลงไป
นี่โคตรเท่โคตรเท่
ไหนแล้วคนเกาหลีมี freeze tag
เป็นคนไทย
ขอโทษทีพี่ภูเป็นไงบ้างฮะทำงานกับน้องๆ DICE
สนุกมากครับ เอาจริงๆเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะว่าผมทำเป็นศิลปินเดี่ยวมาตลอดนะครับวันนี้ได้มีเพื่อนๆในกองก็รู้สึกดีใจมาก เป็นความฝันอย่างหนึ่งเป็นความฝันอย่างหนึ่งเลยนะเพราะว่า
อุ้ยเลยเหรอ
ใช่ เพราะว่าอยากมีเพื่อนในกองบ้างปกติอยู่คนเดียวเหงา
เหงา
แต่พวกเรา
แต่พอมีแล้วรู้สึกวันนี้เปลี่ยนความคิดไหม
ดีกว่า
ก็ยังเป็น feel ที่ว่าสนุกอยู่
แต่นี่ก็แอบเป็นความฝันสักเหมือนกันนะ คนน้อยๆนะ
เออเหมือนกัน
ในเมื่อเรา
วุ่นวายมาก
มันรู้สึกดีนะมีแค่4คน1 2 3 4
แต่ยังคิดผิดไงวันนี้คนน้อยจริง แต่ก็คือคนที่วุ่นวายทั้งหมด
ใช่
ไม่นะผมว่าสามคนนี้เงียบสุดละ
จริง
ตั้งแต่เช้าเปิดประตูเข้ามา โอโบนั่งเสียง
ไม่ก็ถูกไงถูกไงสามคนนี้สามคนนี้ไม่รวมคนนั้น
สามคนนี้แต่คือพอมีน้องๆแล้วรู้สึกว่าไม่ง่วง เพราะว่าถ้าเป็นตอนเนี้ยนั่งรอแล้วผมจะหลับแล้ว แต่ว่าอันนี้พอมีน้องๆแล้วสนุก
พูดเอาจริงๆพูดตรงๆพี่ภูเพิ่งจะได้เห็นแค่ 20% ของไดซ์อันนี้คือลูกครึ่งลายที่นั่งเงียบๆในกลุ่มถ้าพี่ภูไปเจออโปหรือแบบเฟรมพี่ภูจะนอกจากจะไม่ได้นอนแล้ว แต่คือพลังงานจะมาแน่นอนเลย
พลังงานล้นเลยอะ
ล้นเลย
คือเหมือนพวกเราเป็นแบบว่าจุดที่อาจจะแบบไม่ได้เฮฮาเท่าคนอื่น
วันนี้ซังก็เลยจะเป็นทั้งอโปและเจเฮ้ยไม่ใช่อโปและ
ไม่ไหว
เฟรม
ไปนะ โบสู้ๆนะ
ครับ
พี่ครับ อันนี้ไมค์ประมาณนี้เหรอฮะ
ขยับได้ครับผม ขยับไป
วันนี้มันดูเหมือนคอผมร้องเพลงอยู่
โอ้ยขอโทษ
โอ้โหหล่อมากทำดี
สุด
เท่าไรโอ้
ไปไหน จงเชื่อใจ ว่าความรักของฉันไม่ว่าจะนานเท่าไร ก็จะวันนี้รันดร์ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์แต่ฉันสัญญา ว่าจะรักเธอคนเดียว
บอยแบนด์
เอ้ยเอ้ยเป็นไรเอ้ยเอ้ย
เหมือน
เหมือนห้องหมุน
ตอนแรกๆอะเรายังดูเกรงกันไปนิดนึงแต่ว่าท่อนรวมตอนท้ายอะพอเรา ดูแบบ relax ขึ้นอะเราหันไปมองกันยิ้มให้กันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยดูแบบว่าดูไม่แข็งดูไม่แบบ
สวัสดีครับ จีซังครับ อันนี้เราเปิดคลิปมาแบบฉีกๆเพราะปกติคนจะเปิดคลิปให้เห็นหน้า ไม่หล่อว่ะ เราเล่น เมื่อกี้เราไปถ่าย เป็น group shot มา ค่อนข้างเกร่งกัน เพราะว่า ไม่รู้จะมองไปไหนกัน พี่ภูมองหาทุกคน ทุกคนไม่มองพี่ภู พี่ภูมองไปหาโอโบ โอโบไม่มอง ขำไร ขำไร เฮ้ย ถามว่าขำไร เป็น combo ที่เจ๋งเหมือนกันเนาะทำไมเขาถึง choose ลูกครึ่งสามคนมาเลย ลูกครึ่งออสลูกครึ่งจีน แล้วก็ ลูกครึ่งลิง เดี๋ยวเรา รอไปถ่าย มุมแกว้งกัน มุมแกว้ง นี่เดี๋ยวให้ดู นี่เขาเสร็จอยู่ นี่เห็นไหม เห็นสิบอกว่าเห็น
เห็น
เออเนี่ยมุมใหม่ๆไหมไม่เคยมีใครทำอย่างเงี้ยเด้ เฮ้ยไม่เคยเฮ้ยกล้องตามไม่ทันเลยเว้ยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวผู้ชายคนแรกที่ชนะกล้องคุณเคยเห็นเปล่า เฮ้ยนี่นี่นี่ถ้าแคปหน้าผมทันผมให้เลย10 บาท ครับ เราไปลุยกันต่อครับ เฮ้ยไม่ต้องแคปไปลงทวิตนะว่าเนี่ยมีเด็กไปเจ้ยแจ้วหน้ากล้องเนี่ย the babying babying
จี้เจ้าอะไรนะ
ให้ฉันชอบเธอวะ ให้ฉันชอบเธอวะ
สวัสดีครับผม
โอเค
คือพอจบแล้ว energy มาเลย ทุกคนเสียงดังเลย
ตื่นเลย
ตื่นเลยครับผม วันนี้เป็นไงทุกคน
เดี๋ยวโบ recap ดิ
วันนี้สนุกมาก ๆ เลยนะครับผมเป็น live session แรกของพวกเรา 4 คนเลยเอ้ย สาม
สามคนเลยนะครับผม
ใช่สี่คนพวกเราวง DICE
อ๋อพวกเรา
ใช่ครับผม พวกเราเป็นวงใหม่นะครับ ชื่อวงพระ
พี่ภูเป็นไงบ้างครับพี่ภูเป็นไงบ้าง
วันนี้เป็นไงบ้าง
สนุกมากครับ วันนี้ได้ทำงานกับน้อง DICE เป็นครั้งแรก ดีใจมากๆครับหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีก
เราต้องได้ร่วมงานกันอีกแน่นอน
ต้อง ร่วมกันอีกแน่นอนครับผมประสบการณ์ดีมากเพราะได้เจอพี่น่ารักแบบพี่ ProoThunwa
ใช่
เราก็มีลูกดิสโก้ข้างหลังด้วยนะฮะ
เออเกี่ยวอะไรอ่ะ
เป็น
เกี่ยวอะไรเมื่อกี้
อ๋อ เป็นพระจันทร์นะฮะ
ถูก
เออมันพระจันทร์ไง
สำหรับใครที่ดู vlog นี้อยู่นะครับ ก็อย่าลืมไปดู Live Session ของเพลงต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์ด้วยนะครับ ที่พวกเราสี่คนได้ร้องด้วยกันนะครับ
Yeah
ที่ YouTube ช่อง Proo Thunwa นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับผม แล้วถ้าอยากฟังเพลงพี่อ่ะ
ถ้าอยากฟังเพลงพี่ก็ไปดู MV ได้ที่ช่อง YouTube Lit Entertainment ครับผม
เย้
ฝากด้วยครับ ฝากน้องๆด้วยนะครับ
Silent Moon number one
เรามี keyword ไหมพี่ภูพูดขอบคุณขอบคุณ
อ๋อได้ โอเค เดี๋ยว
พี่ภูพูดว่าสำหรับเลิกงามยามดีวันนี้
เลิกเหรอ
อะไรนะ
สำหรับเลิก
เยอะ
สำหรับเลิกงามยามดีวันนี้
ขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you และในหัวใจ
เป็นพยานว่าฉันจะรักเธอชั่วนิรันดร์ต่อให้โลกไม่มีแสงจันทร์แต่ฉันสัญญาว่าจะรักเธอคนเดียว